ฝากกด
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ ลุงขับไปแล้วก็กลับมานะคะ
ไอ้นี่หลายเท่า
ครับผมก็
แมคโครใช่ไหม
เสียงรถเรียกนะครับ
อ่าลงมาแล้วนะคะ
N X ใช่ไหม
อ่ายิ้มเลยนะคะ
ตัว E P
โอ้โหออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ
เอาเอารถไปล้างเลยนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเอารถไปล้างเลย
ครับ
โอ้โห
เพื่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปล้างเอารถผมไปล้างเลยนะเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนผมมาแล้วเดี๋ยวเราไปล้างเลยนะครับ
ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
รอทำไมไปสิไปสิเอารถไปล้างเอารถไปล้างนี่
อ้าว อ้าว
เขาบอกใครอ่ะเขาบอกไปสิรอทำไมเอาไปล้าง
อ่านี่นะครับลุงบอกให้เอารถไปล้างเลยนะครับ
เอา
ผมจะขับรถไปคล่องครับยุโรปขับไม่เป็นไม่เอาเอาน้ำล้างตรงนี้เลยครับ
เอาเอาพี่มะนาวไม่ไม่เคยขับรถยุโรป
ไปค่ะไปไปโอ้ยเนาะขาข่อยเนาะ
แต่มันจะเป็นรถต่ำติดถนน
อืม
มีความรู้สึกของลุงนะครับ
ใช่มันจะเมา
ยังไม่ชินหรือเปล่า
ถ้าเป็นรถ
เคยนั่งรถสูง
เออถ้าเป็นรถสูงเนี่ยรถสูงมันจะสูงกว่าถนน
อันนี้มัน
อ๋อ
แล้วขับ
ยกสูงได้ มันจะเหมือนวิบากมอเตอร์ไซค์
อันนี้ให้ป้าแตน
เป็นอย่างไรรถ
ให้ป้าแตนขับ
ฮาบี้เลยเนาะ
ไม่ต้องโหลดไงถ้ายกสูงไม่ต้องโหลดอันนี้ก็โหลดลง
ฮาบี้ มันเด้งดึงดึง
อืม
ไปนู่นเลยไปนู่นแล้วดูหนังเยอะ
พรุ่งนี้แปดโมงสิบหกนาทีพรุ่งนี้แปดโมงสิบหกแต่งตัวหล่อ
ครับ
ให้ลุงพรุ่งนี้
ๆออกกี่โมง
ไปธุระน่าจะทั้งวัน
เอางั้นก็เลื่อน
ต้องเป็นลืม
เอาวันลืนวันพุธงั้นวันพุธ วันพุธมาแถลงข่าว มีอีกอันนั้นแหละเป็นสิบคันละแจกแต่คันนี้ให้ลุงก่อน เดี๋ยวให้ทนายมาแถลงข่าวละครับ แต่คันเนี้ยเป็นของลุงแน่ๆ เพราะถ้าไม่เป็นผมไม่ได้กลับบ้านสรุปคือคันเนี้ยของลุงนะแล้วเดี๋ยวรอวันพุธนะครับเลื่อนไป มามอบด้วยใช่มามอบเอารถจอดไว้เลย ให้กุญแจเลย ผมมีมอเตอร์ไซค์จะรอนะโอเควันพุธแปดโมง
เข้าใจยังครับครับมอเตอร์ไซค์ยายรองนะครับยังไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เฮียดีเลยนะมอเตอร์ไซค์ยายรอง
แปดโมงสิบหกวันพุธรายละเอียด
เพราะมันสว่านเจ้าเก็บระบอก
เก็บไปแล้ว
เอามายิงแน่ยิงมาตัวที่ท่าแล้วยิง
มาต่อยเอาสว่านมาให้ลุงพลหน่อย
จะไปลองรถก่อนนี่
รถคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ให้ลุงครับ
เน่งงาน
กรุงเทพมหานคร
ที่เข้ามาทักทายกันตอนนี้นะครับ
เลขท้ายห้า
ขึ้นไปด้วย
ห้านั่งลำบากนิดนึงเมื่อกี้งวดนี้จะออกห้าสาม
เออ
เอาสว่านมาด้วยเด้อลุงยังยิงไม่เสร็จเลยเนี่ย
อะไร
สื่อเยอะเลย
อะไร
คุณอยู่ช่องอะไรกันบ้างเนี่ยครับ อันนี้ช่องอะไรครับ
อะไรนี่
ตอนนี้ช่องอะไรครับ นี่ครับ
ก็ต้องหารสามดิบันไดด้วย
เขาห้ามชี้ห้ามชี้ต่อเลยครับต่อเลย
เสือพาไป
เฮ้ยช่องอะไรเนี่ยทำไมหลายช่องจัง
ทีลาวัน
ช่องอะไร
ช่องบุญชูค่ะ
เอาต่อเลยครับ
แม่ดากกอกค่ะ
ช่องไหนครับ
ป้าคำสายกกอกค่ะ
ช่องอะไรต่อนู่นน่ะข้างหลัง
เอ้าโจ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
ยังมานอนอีกนะคะ
เอาต่อเลยครับ
มาต่อย Channel ค่ะ ช่างพงไอเดีย Channel
เอาหลายช่องไป
ไม่ต้องรีบเวลาบอกช่องตัวเอง
ค่อย
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่
มาต่อย Channel นะคะ แล้วก็ช่างพงไอเดีย Channel นะคะฝากด้วยเด้อ
ๆมีพี่อ๋อ DIY รัชนีงานผ้า พี่อ๋อพี่เออพี่อ๋อรัชนี
ทำไมหลายช่องจังใครเป็นแอดมินให้อ่ะ
คนเดียวนี่แหละนี่ตอนนี้
เป็นบรรณาธิการเองหมดเลย
ครับทุกอย่าง
ต่อครับ
ครับบ่าวต้อยกกอกครับผม
TC Channel ครับกัปตันดัมซิ่งครับผม
ครับ
มีอะไรเนาะงานนี้เนาะ
เบาเบา
ต้องมีอะไรสักอย่างเลยนี่ไม่น่าบอกชื่อเลย
เอ้า
มีอะไรสักอย่างแน่นอนเลยต้องมีอะไรแน่นอนเลยเนี่ย
แล้วมีช่องอะไรครับ
มีอะไรมีอะไรเช็ค
บอกให้น้อย
ช่อง
ครับกำลังลุ้นอยู่ครับ มีอะไรเนาะนี่เช็คชื่อเนี่ย
ดูดู
หมดช่องไหม
อ๋อโปรโมทช่อง
เช็คชื่อเช็คเช็คชื่อเช็คชื่อ
เช็คชื่อ
เรียกมาค่ะเออมาครับก็มาครับ
ไหนแบงค์พันอ่ะเอาผม
เป็นของขวัญวันเกิดลุงพล
ยังอีกช่องหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้บอก
อันเป็นของพ่อมาต่อยเด้อ
วิวกกอกด้วยค่ะ
ไม่เกี่ยวเด้
วิวกกอกด้วยนะคะ
ลุงได้รถไปแล้วลุงจะมาเอาพันนึงไม่ได้
พันหนึงนี่เอาไว้เป็น เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ค่าขนมพวกเรา
ค่ะขนม
โอ้
พุทธมาเปิดแถลงการณ์
พวกเราไม่ค่อยจะได้มีค่าขนมเลยเนาะ
อืม
ไปแล้วนะคะ เข้าบ้านไปแล้วค่ะ
ได้ดิได้ได้ได้เนี่ยคันนี้แหละ
เอาไผ่พวกเขาเป็นบ่
ไม่พูดเล่นไม่พูดเล่นเลย
เอาเข่าตัว
ไผ่จะมาไม่เด้อ
เอาป้าบอกไม่ให้เข้าว่ะ
ไผ่เขาผู้เดียว
ฮะ
ยิงตัวนี้มานี่
ดีตัวสุดท้ายแบบนี้
เอาไม่ได้ยิงสามบอกเมื่อกี้นี่
เอามันยิ่งไม่ได้นะมันยีดอยเขาก็ลงมาข้างใต้
เปิดไปเลยเปิดไปเลยครับเปิดไปเลย
อะไรลงมากัน
เปิดไปเลย
สังคมบอก
ลุงก็ทำงานต่อนะคะ ระหว่างไปลองรถมานะคะ ก็ทำงานต่อ
เห็นแล้วบอกได้แล้วได้แล้วมาต่อยบล็อกได้แล้วถอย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  อ๋อ เมื่อกี้ยิงไม่เสร็จ ลงมารับรถแท็กซิ่งรถ
อืมโว้ยขาขา
มาบ่ได้
ขาน่ะมันสิรุดเด้อเด้อขาข้างหน้าน่ะนะ
เออ ขาหน้านั่น
ตั้งตรงปองพอดีนั่นอ๋อมันดันเหล็กอันนี้ข้างบนอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร โอ้โหกล้องแม่ดาขออภัยเด้อค่ะ เป็นไรเนาะน็อตมันหลุดค่ะ
ยังยังกำลังยิงใหม่ ยังไม่ได้หลุด
ไม่น็อตของแม่ดาหลุดน่ะน็อตหัวกล้องหลุดมันก็เลย อยู่ไม่นิ่ง
ยิงอีกตัวนั้นน่ะมันมีได้มันยิงเนาะมันไม่ไม่มีเหล็ก
เข้าบ่ได้
รายชื่อเจ้าน่ะอยู่กับก้อยเลย อันนี้ของย่าอาชีของเด็กเขาอันนี้นะมีสีเขียวนะมีหมดไม่มีก็ช่างแล้วซื้อเอาแล้ว เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ยิงสกรูตัวเดียวเรียบร้อยแล้ว
เป๊ะเลยเนาะตัดกันเนาะปานตัดปานนั่นน่ะเนาะ
ปานวาดเอา
ฝีมือครับ
สุดยอดสุดยอด
ช่างเขาเก่งจริงๆนะเรียบร้อย เสร็จแล้วนิ่งแล้วแล้วเพราะว่าวัดก็เรียบร้อยแล้วนะ
ใครมาก็ไม่เปียกฝนแล้วทีนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ดาวกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ